สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวดีๆ ของเกษตรกรหัวใจแกร่งท่านหนึ่งที่สามารถรักษาที่ดินทำกินไว้ได้สำเร็จด้วยความช่วยเหลือจากกฟกหรือกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่ไม่เพียงแค่จัดการหนี้ให้ แต่ยังช่วยให้คุณลุงยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคงอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือคุณลุงประเสริฐคนเที่ยงนั่นเองค่ะ ลุงเป็นเกษตรกรที่ตั้งใจทำมาหากินมากๆ แต่ก็ยังต้องประสบปัญหาหนี้สิน จากการกู้หนี้ยืมสินมาซื้อปุ๋ยยาสารเคมีมาทำนาค่ะ ลุงเองก็หวังว่าจะได้ผลผลิตดีๆ แต่กลับกลายเป็นว่าผลผลิตน้อย ขายไม่คุ้มทุนเลยหนี้สินก็เริ่มพอกพูนจนเกือบจะเสียที่ดินทำกินไปเลยค่ะ คุณลุงได้ขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรไว้ตั้งแต่ปี 2544 พอมาในปี 2555 คุณลุงก็ได้มาขึ้นทะเบียนหนี้กับกฟก ต่อมาในปี 2559 กฟก ก็เข้ามาช่วยซื้อหนี้ก้อนแรกจากสหกรณ์การเกษตรบางเลน ซึ่งมีที่ดิน 7 ไร่เป็นหลักค้ำประกัน และต่อมาในปี 2560 กฟก ก็ได้ช่วยเหลือซื้อหนี้อีกก้อนจากธนาคารกรุงไทยที่มีหลักทรัพย์ 2 แปลง รวมๆกันแล้วก็ 6 ไร่ครึ่งค่ะ คุณลุงบอกว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกไปเลยค่ะ ซึ่งทางกองทุนเขาก็ยังให้คุณลุงผ่อนจ่ายแบบยาวๆ ตามแผนชำระหนี้ตั้ง 20 ปีเลยนะคะ หมดกังวลเรื่องหนี้ ลุงก็มีแรงฮึดสู้ต่อทำให้ลุงปิดบัญชีกับธนาคารกรุงไทยได้ภายในเวลา 8 ปีเท่านั้นค่ะ ซึ่งคุณลุงประเสริฐนะคะ ก็เลิกทำนาแบบเดิมแล้ว และก็หันมาทำเกษตรแบบผสมผสานทั้งเลี้ยงเป็ดไข่แบบชิลๆแล้วก็ส่งไข่เป็ดขายแบบสดๆ แบบสบายๆแบบนี้ ไม่ต้องออกไปขายเอง มีรถมารับไข่เป็ดถึงที่เลย แล้วก็ปลูกบัวสาย ขายสายบัวแบบสวยๆ ส่งตลาดและยังเลี้ยงปลาในบ่อที่ใช้ควบคู่กับการเลี้ยงเป็ดไปด้วยค่ะ อย่างตอนนี้เองคุณลุงกำลังมาให้อาหารเป็ดนะคะ ดูสิคะเป็ดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วพอให้อาหารเสร็จคุณลุงก็ไปเก็บไข่เป็ดแล้วมารวมกันไว้ตรงนี้เลย ใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเอง แล้วหลังจากนี้คุณลุงก็กำลังไปให้อาหารปลาต่อค่ะ ส่วนสายบัวก็จะเก็บมาขายสัปดาห์ละ2 ครั้งค่ะ ก็เรียกได้ว่าคุณลุงใช้พื้นที่ที่กฟกรักษาไว้ให้ได้มาสร้างรายได้อย่างมั่นคง และใช้ชีวิตแบบพอเพียงจริง ๆ เลยค่ะ นี่เลยค่ะ คือพลังของการได้รับโอกาสและกำลังใจจากกฟกไม่ใช่แค่ช่วยซื้อหนี้แต่ยังช่วยให้คุณลุงประเสริฐกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง พร้อมกับรักษาที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยไว้ได้ค่ะสำหรับใครที่กำลังท้ออย่าลืมว่าแผ่นดินของเราคือชีวิตของเรา อย่าปล่อยให้หลุดลอยไปได้นะคะกฟกขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย